เหี้ยที่เราเห็นน้องราออนลีเขาเล่นวันนั้นแล้วบอกเกมอะไรวะ
พร้อมที่จะ
ใช่เหรอคืออันนั้นเหรอ
เฮ้ยที่เป็นเป็นทู
เออ Among Us
ดี วิ่งไปวิ่งมา
อ๋อไอ้เหี้ยที่มันใส่ชุดไอ้เหี้ยนะ
เออน่าใส่ชุดเหมือนพวกนักเคมีอ่ะ
เออ เหมือนเกมแบบ เกมแบบง่ายๆอ่ะ
โอ้ถ้าขนาดนี้กูต้องบอกเลยว่ากั้นหายใจแป๊บ
ทำไมอ่ะ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันส่งกิฟต์ทำไมวะ
<laughs> เนี่ยกูตอนฉีดยุงที่บ้านเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเก้าเก้าดอลไอ้สัตว์แพงยังวะ
ไหน <laughs>
อ๋อ
ก็ไหนใจไว้
เก้าเก้าบาท
<laughs> ยากันยุงไง มันเหม็น
เนี่ยเกมมันคือเกมเหี้ยอะไรวะ
พร้อมบอกกายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวก่อนรอเพื่อนมึงก่อนเพื่อนมึงยังแพ้ ออกกระจอกเข้ายังเล่นไอ้เหี้ยจั่วการ์ดอยู่เลยน่ะ
โลมามันไม่ใช่ปลาปลาโลมามันไม่ใช่
อีกตาหนึ่งอีกตา
ตาหนึ่งงั้นไปเราไปกันก่อนดีกว่าสี่คน
ปลา
ปลาโลมามันไม่ใช่ปลาอยู่แล้วปะวะ
ป่ะจัดไป
ก็ปลาโลมามันไม่ใช่ปลาแล้วมันเรียกปลาทำไมอ่ะ
ปลาโลมาเป็นอะไร
เออมึงห้ามเรียกปลาโลมานะเว้ย
แล้วมัน มันเป็นสัตว์ เออมันต้องจริงๆมันต้องเรียกว่าโลมานะเว้ย
ก็โลมา
ใครมันเติมปลา
เออร้องเพลงมันนะเว้ยโลมาโซนิกกูจำได้
โลโ
อะ
โลโมโลโม
ม แม่งเอ้ยดีนะกูรู้จักวงนี้
<laughs> ไอ้เหี้ย โลโม่อะไร
โลโมอารมณ์
<laughs> ไม่ได้ฮาแบบนี้มานานแล้วนะเว้ย <laughs>
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ากลับมาครั้งเนี้ยมันจะเป็นการแบบฮือฮาที่สุดอะ
วันเดียวนั้นแหละไอ้เหี้ย
แต่ก็ไม่อยู่ไอ้เหี้ยสิบแปดก็ไม่อยู่
เนี่ย
เห็นปะล่ะ เอาให้สุดไปวันนี้ตีห้าไอ้เหี้ยจบไปแม่งไหนๆก็ไหนๆได้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอา
เอาดิ
ใช่เหรอ
เหี้ย
เธอน่ะมีแค่รักและมีแค่เรา
ไหนอะแม่นางเฟิงเข้าปะเนี่ย
แต่มันมา
เข้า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 
ไอชุดแมวแม่งมาตอนกูไม่มีเหรียญไอสัตว์
หืม
ไม่มีมง
ไม่มีเยอะด้วยแม่งทั้งชุดสิบมงกุฎ
แม่งสิบ
โอ้โห
เออ สิบเหรียญยังไงก็ซื้อไม่พอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อน
ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วแคทอะไรกาโตโรโบโต
เบื่อละ
อะไรนะ
Oh I love
ที่มันเป็นชุดแมว
you so
เราต้องกันไว้นะคุณผู้ชม
หุ่นยนต์
โอ้ไม่นั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด
ใครร้องเพลงวะ ไอ้สัตว์
<laughs> มึงเข้าห้องอะไรมากันน่ะ
คิดถึงไงเลย
ห้องนี้กูว่ากูยุบไปแล้วนะแม่งยังมีห้องฟังเพลงอยู่เหรอ
เฮ้ยการฟังเพลงมันอยู่ในจิตวิญญาณ
<laughs> กูเออว่ะ ไอ้ยังกูเข้าห้องฟังเพลงมา
<laughs> แต่ฟังไงไม่ได้ร้อง
ใครมันเป็น
เออ
มันเหมือนกันแหละ
ม้ากับ
<chuckles>
I'm I'm ready.
ใครมันเป็นม้าฟัน
ช่วงจิตใจไม่ทำเพจแล้วเหรอวะโอ้
โอเค
นะพี่ พี่ให้ผมเอาเวลาไหนไปทำเพจโทรศัพท์ผมยังไม่ได้ซื้อเลย
<laughs> รอนี่ไงรอ iPhone สิบสองไง
Ancestors are watching.
iPhone สิบสองเขาจะบอกออกหกหกสิบห้ารุ่นนะ
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
โอ้ยเฮีย ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆพูดไม่มีใครแย่งพูดหรอกเมื่อกี้นะ
<laughs> เออไปนอนดีกว่าวะเฮีย
เจ๊ ชุดวันนี้ชื่อกาโต้โรเบโต้นะครับผม
<laughs> ชื่อแม่ง เท่ด้วย
กาโต้โร
Bannerman
อยากได้
เบโตโรเบโตโรมอน
Bannerman
แต่ชุดมันเหมือนแบบใช้ปากกาตัดเส้นอะเหมือนกันดั้มอะ
When you with me มันช่างปฏิ
เล่นไม่เป็นละเกมนี้
ไปไปไปกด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 
iPhone ปรับราคาใหม่ มาพร้อมข้อเสนอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือน
<coughs> มันตั้งนานแล้วนะ
ทุกบัตรไง บางบัตรมันยังยังมันยังไม่ได้ไง
อ๋อ บัตรประชาชนนี่ผ่อนได้เหรอวะยี่สิบสี่เดือน
ได้เด้ผ่อนไกลบางไง
<laughs>
บัตรประชาชน
เห็นไหมล่ะเต็มบอกแล้ว
ผ่อนไงบังวันละบาทได้เหรอวะ
ที่ไหนวะน่ะ
โอ้โห
<laughs>
No strike
Carved from the savage cold.
คิดถึงท่านผู้ชม
เฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวกูจะใช้ channel มึงเป็นกระบอกเสียงสื่อกลางเลย
ถามจริงนะไอ้
หืม
ว่ากูจะเลิกทำ channel แล้ว
คำว่าเฮอเฮอเนี่ย
อ้าวเรียบร้อย
ฮะ
ไอ้คำว่าไอ้คำว่าเฮอเฮอเนี่ยมันหมายถึงอะไรวะเวลามีคนใช้กับเราอ่ะ
เฮอเฮอนี่ไง
เหมือนหัวล้อแห้ง
มันหมาย มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเขาเห็นเขาเห็นด้วยกับเราหรือเขาไม่เห็นด้วยหรือว่า
เฮ้อ มันแล้วแต่คนแหละ
ในความหมาย ไม่นะแต่ความหมายที่กูคิดก็คือแบบ ไม่
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อ
เห็นด้วย
เฮ้อ
แล้ว
มันจะไปทางไม่เห็นด้วยมากกว่า
คล้ายๆกับเฮอไมโอนี่แหละ
เฮอร์ไมโอนี่
อ่า
แม่งต้องคอยแก้ตลอดเลย
โอ้ นี่ในเกรน
ดีแล้วมึงคอยแก้แค่ดีแล้วดีกว่าไม่มีเพื่อนที่เข้ามาให้มึงแก้ด้วยกูบอกให้ เหงาด้วย
มันก็บอกอยู่ว่าโลมาไม่ใช่ปลา
<laughs> เปลี่ยนเรื่องอาม่าไงสัตว์
นี่เหมือนดาวทะเลที่ไม่ใช่ปลา
แล้ว
ดาวทะเลคืออะไรวะ
ดาวทะเลเป็นปลา
อืม
แล้วดาวขำมินอะ
ดาวขมินก็ไม่ใช่คน
ดาวดาวขามินไม่ใช่ปลา
ดาวขำมินไม่ใช่คนด้วย
ไม่ใช่คนนะครับผม
แล้วลุงพลน่ะ
ถึงมี
อืม
ลุง
ครีบ
ไม่เอาไม่
พลใจ
และ
เอาไม่เอา
เกเร
มีหางเออ <laughs> ทำไมไม่ชอบลุงพลใจเกเรวะ
ไม่เอาไม่เอา
Remember the fallen.
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยใครๆเขาก็ชอบลุงพลนะเว้ยพี่ไม่ชอบได้ไงวะ
นี่ไม่ใช่
ผม
ลุงพล
กูหนึ่งใน
นี่แม่ง
เกเรทำไมไม่ชอบวะ
นั้นน่ะ
<laughs> ไม่ชอบลุงพลเกเร
เรียบร้อยแล้วผมไม่ได้ไปต่อแล้วพี่เจอกันครับ เจอกันครับ
ยัง
กูคิดนะเว้ยว่ากูส่ง คนที่จะไม่ชอบที่สุดคือเฮียเบิ้มนะเว้ยแม่งเสือกชอบไปสัตว์
เหี้ยมันต่อต้านไม่ได้มันก็ต้องเข้าร่วมป่าวะพี่
มันบอกชอบชอบกูชอบบอกเงี้ย
เนี่ยมันต่อต้านไม่ได้
เหี้ยมันต่อต้านไม่ได้มันไม่มีใครต่อต้านลุงพลได้
ไอ้เหี้ยบ้ามัน ไอ้เหี้ยบ้ามันชอบอะไรแบบนี้นะเว้ยเหมือนเหมือนที่ไอ้แห้งมันส่งไอ้เหี้ยพาบิดมอไซค์อ่ะ
ภาพเป็นมอเตอร์
ที่มันบอกว่าจะใจสงบกายก็เบาอ่ะ
เบาเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้ใครมันจะโทรฟ้องพระพุทธเจ้าวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมัน มันชอบเหี้ยอะไรเกี่ยวกับพระนะเว้ยอย่างไอ้ไอ้นั่นอะอะไรนะรักก็คือรักสงฆ์ก็คือสงฆ์อะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันอย่างชอบเลยนะเว้ย
เฮ้ยกูว่าภาพมันสวยขึ้นหรือว่ากูไม่ได้เล่นนานวะ
เท่าเดิม
ไม่ได้เล่นนาน
น่าจะไม่ได้เล่น
ไม่มันไม่ได้ปรับปรุงเหรอวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยด่านความจำอีกแล้วรอรอแน็กเลยไอ้เหี้ย
ตามครูพี่ลินมาแล้วกันบอกให้
โง่สุดโง่สุดแล้ว
คุณพี่ลินยังไม่จบอยู่นะตื่นดื้อดื้อดื้อเนี่ย
คิดนานแล้วฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยเฮียแม่งมีคนซื้อชุดแมวเฮียนี่บอทไม่ใช่บอทโปรแน่นอนกูบอกเลย
Summon to
เอ้ยเหี้ยชุดเหี้ยอะไรเยอะ
ชุดแมวเฟี้ยวสัตว์
โอเค
ผมไม่ได้ไปต่อว่ะพี่ไม่เป็นไรพี่สู้ๆนะ
เปิ้ลงุ่น
ปั้นบุญ
<laughs> คิดถึง
ถ้าอยากถ้าอยากเข้ารอบก็ตามครูพี่ลินมา
คิดถึงเปิ้ลงุ่นกล้วยส้มมะละกอ
<laughs>
ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแล้วมึงจะดึงกูทำเหี้ยเนี่ย
ปั้นบุญ
ได้ใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าหยาบคายออก stream เลย
เออยืนกันนิ่งๆเหมือนกลุ่มกูเนี่ยเออเนี่ยยืนกันนิ่งๆแบบนี้
เรียบร้อยกดยอมไปแล้วครับผม
เอ๊ะทำไมรูปตัวไข่มันเอามาจากไหนวะไอหัวไข่อะ
งุ่น